สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พบกับพวกเรานะครับในรายการสนุกสุดสะใจกับ เซอร์ on Tour
เซอร์ on Tour ค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่อำเภอปาย
บาย
จังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะ
ครับอำเภอปายนะครับ ถือว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งของจังหวัดแม่ฮ่องสอนเลยก็ว่าได้นะครับ และก็เมื่อไม่นานมานี้ก็ได้มีการจัดงานขึ้นครับ
และงานที่จัดขึ้นนะคะคืองานเทศกาลหนังเมืองปายค่ะ ซึ่งจัดอยู่ริมแม่น้ำปายค่ะ
และในวันนี้พวกเราจะพาท่านผู้ชมมาท่องเที่ยวในอำเภอปาย เพื่อสัมผัสบรรยากาศอันบริสุทธิ์นะครับ กับความเป็นอยู่ผสมผสานระหว่างเทคโนโลยีสมัยใหม่กับประเพณีดั้งเดิมครับ
และตอนนี้นะคะดิฉันชักจะอดใจไม่ไหวแล้วสิคะ พวกเราไปกันเลยดีกว่าค่ะ
ไปกันเลยครับ
มีบรรยากาศฝนตกรถติดช่วยฉันยังมีมือเปล่าว่างอยู่ให้จับเท่านั้นลองดูที่แก้มฉัน เธอนั้นว่ามีอะไร
ค่ะ และที่แรกที่เรามายืนอยู่กันตรงนี้นะคะ ก็คือสะพานประวัติศาสตร์อำเภอปายค่ะ
และที่ท่านผู้ชมกำลังรับชมอยู่ข้างหลังนี้นะครับ ก็คือสะพานประวัติศาสตร์ของอำเภอปายครับ
มีเราเพียงเท่า
สะพานประวัติศาสตร์สร้างขึ้นในสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง ขณะที่ญี่ปุ่นเรืองอำนาจอยู่ในประเทศไทย โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อใช้เป็นเส้นทางลำเลียงกำลังพลและอาวุธสู่พม่า เช่นเดียวกันกับสะพานข้ามแม่น้ำแคว ในอดีต สะพานนี้เคยถูกใช้เป็นเส้นทางเดินทางของประชาชนทั่วไป จนกระทั่งปัจจุบันก็มีการสร้างสะพานคอนกรีตมาตรฐานแทนที่ เมื่อสะพานนี้ทรุดโทรมลง นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่มักจะเดินทางมาถ่ายรูปและเดินเท้าข้ามสะพานแห่งนี้
ครับผมคิดว่าท่านผู้ชมคงจะได้ฟังเรื่องราวเกี่ยวกับสะพานประวัติศาสตร์ของอำเภอปายกันบ้างแล้วนะครับ
ค่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เราก็จะพาท่านผู้ชมนะคะ ไปยังอีกสถานที่หนึ่งกันเลยค่ะ
ครับและตอนนี้พวกเราทั้งสองก็พร้อมที่จะออกเดินทางกันต่อแล้วนะครับ ไปกันเลย
เธอนั้นว่ามีอะไร เอามือไปแตะหน้าผากว่า
ครับและนี่เราก็พาท่านผู้ชมมายังอีกสถานที่หนึ่งนะครับ ที่นี่ก็คือ
วัดน้ำฮูค่ะ ซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญอีกที่หนึ่งนะคะ ของอำเภอปาย จากตัวอำเภอเมืองเข้ามาถึงวัดนะคะ ก็ประมาณ สามกิโล